สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ EP นี้มาว่ากันในเรื่องราวของวอลเลย์บอลชายนะครับท่านผู้ชมครับจบลงไปแล้วนะครับวอลเลย์บอลชายของเราโชว์ความเหนือชั้นนะครับใส่เจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์ชนะแบบสบายๆครับ3-0 เซตขึ้นเป็นจ่าฝูงของหัวตารางคะแนนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คนที่เดือดดาลที่สุดเนี่ยนะครับไม่ใช่ทีมชาติฟิลิปปินส์หลังจากที่แพ้เราแต่กลับกลายเป็นเขมรท่านผู้ชมครับอะไรกันครับเนี่ยนะฮะเขมรออกมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายครับนะฮะเป้าหมายสูงสุดของทีมชาติเขมรคือการล้มทีมชาติไทยวาซันนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเขมรครับไปดูเรื่องราวไฮไลท์ในเกมนี้กันก่อนนะครับไทยฟาดฟิลิปปินส์ไป3-0 เซตนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แชมป์รอบแรกจะหนีไปไหนล่ะฮะต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากสำหรับชายไทยของเราท่านผู้ชมโอ้โหเกรดของหนุ่มไทยของเรานี่ต้องบอกว่าเหนือกว่าชาติในย่านอาเซียนไปแล้วนะครับหลังจากที่โค้ชปาร์คเข้ามาพัฒนาได้ไม่นานท่านผู้ชมครับต้องยอมรับว่าเล่นไป2เกมเนี่ยนะครับเอาชนะอินโดนีเซียไป3-1 เซตและนัดนี้ครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้เนี่ย3-0 เซตท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูตัวผู้เล่นนะครับว่าโค้ชปาร์คครับจัดใครลงมาบ้างครับที่จัดลงมาครับวอล์กใหญ่ๆของเราเบอร์5ครับอย่างกฤษดานินสวัยนะครับส่วนสูง202 เมตรนะครับสำหรับกฤษดาตัวหัวเสาของเราครับอนุรักษ์พันรำนะครับตัวริบโรของเราธนพัฒน์เจริญสุขตัวจี๊ดของเราครับบุญยฤทธิ์นะครับตัวโหดหมายเลข3ของเราครับอมรเทพคนหารอนุพรมจันทร์นะครับชัยวัฒน์ถุงคำประเสริฐปิ่นแก้วมาครบกันอย่างครบครันท่านผู้ชมครับทั้ง3เซตครับไทยของเราเหนือกว่ามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะเซตที่1นี้ต้องบอกว่าทำกันได้ดีนะครับจังหวะการเล่นของเรานี่ดูแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นจังหวะการบล็อกนะครับลูกหัวเสาคมจังหวะวันเร็วน่ากลัวนะครับโอ้โหในเรื่องของกระโดดสูงนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับต้องบอกว่าอนุรักษ์พันรำนี่ขึ้นทีไรจมตลอดท่านผู้ชมครับทางฝั่งของฟิลิปปินส์นี่ก็ต้องบอกว่าลูกครึ่งเต็มทีมไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะครับอย่างบุชดินเองนี่ก็ทำแต้มให้ทีมเยอะนะครับแต่ตบไม่ผ่านบล็อกของเราครับกฤษดานินสวัยก็ต้องบอกว่าใหญ่ๆตรงนั้นเนี่ยผ่านแกยากท่านผู้ชมครับก็สามารถเอาชนะไปก่อนนะครับท่านผู้ชมในเซตแรกนะครับเซตที่2เนี่ยยังเป็นของเราอยู่นะฮะรูปแบบการเล่นไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับทำแต้มได้ค่อนข้างดีมีความเหนียวนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแต้มที่เสียไปคือเราพลาดเองท่านผู้ชมครับคือเราเองเนี่ยเสีย แต่เราก็ทำแต้มกลับมาได้ ทำเอากุนซือระดับโลกของฟิลิปปินส์นี่โอ้โหแกนี่ช่างแม่เอะอะขอ challenge เอะอะขอ challenge นะฮะเอาหัวร้อนเพื่อที่จะดึงจังหวะหนุ่มไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าเราเองเนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องของการโจมตีนะครับคมกว่าเยอะเลยทีเดียว ฟิลิปปินส์เมาหมัดมาตั้งแต่เซตที่1มาเซตที่2นี่ก็ไม่รอดนะฮะท่านผู้ชมครับหนักเลยทีเดียวมาในเซตที่3นี่ดูเหมือนจะฟื้นขึ้นนะครับไล่ตีเสมอไซของเราใน20-20 นะถือว่าเป็นรูปเกมที่ฟิลิปปินส์สู้กลับมาแล้วก็ค่อนข้างสู้อย่างสูสี แต่ก็ถูกดับฝันนะครับจังหวะบอลเร็วของกฤษดานินสวัยท่านผู้ชมครับโอ้โหแกสูงนี่ทุบลง3เมตรตรงนั้นเนี่ยเล่นเอาฟิลิปปินส์เองนี่ไม่รู้จะบล็อกยังไงนะครับความใหญ่ความสูงแกนี่โอ้โหมันเกินเน็ตไปเยอะเลยท่านผู้ชมครับก็เป็นตัวสกัดดาวรุ่งฟิลิปปินส์นะครับกะว่าจะเกิดหน่อยในเซตที่3นี้ก็เกิดไม่ได้ครับหนุ่มไทยของเราก็ช่วยกันเบรกลูกเสิร์ฟนะครับเบรกลูกตบช่วยกันบล็อกนะครับความเหนียวเนี่ยโอ้ต้องยอมรับว่าเอาอยู่เลยผู้เล่นในสนามเนี่ยนะฮะไม่ใช่6คนนะท่านผู้ชมครับทางฝั่งของฟิลิปปินส์7คนฮะบวกกับโค้ชของฟิลิปปินส์ด้วยครับทำให้เราเองเนี่ยเสียนะครับสมาธินะแกเล่นจิตวิทยาใส่เรานะครับฟิลิปปินส์ทีไรนี่พ่อใหญ่นี่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอ้แกป่วนเรานี่หนักเลยสำหรับพ่อใหญ่ของฟิลิปปินส์เขานะฮะท่านผู้ชมสุดท้ายเนี่ยแกนำไปได้24-23นะฮะท่านผู้ชมครับ3แต้มที่เหลือครับไทยเราฟาดเรียบร้อยครับชนะครับพลิกแซงฮะในเซตที่3สุดมันเลยทีเดียวไทยของเราเอาชนะไปได้3-0เซตนะฮะท่านผู้ชมแบบเหนือๆนะครับโอ้โหงานนี้ก็ต้องบอกว่าจับตาในรอบแรกนะครับที่แข่งขันกันอยู่ที่ฟิลิปปินส์ท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่เราจะคว้าแชมป์ในเลกแรกเนี่ยสูงมากแข่งขันกัน2เลกนะครับอีกเลกหนึ่งเนี่ยจะไปแข่งกันที่อินโดครับอินโดเป็นเจ้าภาพนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูอีกคู่หน่อยแล้วครับตบก่อนเรานะครับอย่างเวียดนามเจอกับเขมรท่านผู้ชมครับเขมรแพ้เวียดนามไป3-0เซตนะฮะท่านผู้ชมครับแต่เป็นการพ่ายแพ้แบบโคตรสูสีนะครับเวียดนามเกือบโดนเขมรชนะนะท่านผู้ชมเพราะว่าแต้มที่ได้เนี่ยโห25-23 25-20 25-21เขมรเกือบที่จะคว่ำเวียดนามได้ท่านผู้ชมครับเกือบโลกไม่สงบสุขแล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เวียดนามนี่จับตาอยู่พอสมควรแต่ถ้าดูจากวิธีการเล่นนะครับผลงานที่ผ่านมาของเวียดนามแพ้1ชนะ1เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขมรเกือบเอาชนะได้แบบนี้ไทยของเราแม่ก็กินนิ่มๆอยู่เหมือนกันนะถ้าดูจากฟอร์มการเล่นท่านผู้ชมครับแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเวียดนามเขาก็พยายามที่จะ active ตัวเองขึ้นมานะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนและแต่อินโดนี่ยังไม่ได้แข่งอีกหนึ่งนัดนะครับต้องรอดูอินโดนี่มีโอกาสที่จะชนะได้เหมือนกัน อีกหนึ่งชาตินะครับอย่างเขมรเองเจอกับไทยเนี่ยนัดสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ทีมชาติเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับเป้าหมายของเขาคือนะครับล้มไทยของเราให้ได้ล่าสุดนี่เขมรมองข้ามช็อตอินโดไปเลยครับโอ้โหวันที่11เนี่ยเขมรเจออินโดก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับไม่รู้จะชนะหรือเปล่าด้วยแต่เขมรนี่พูดถึงไทยแล้วท่านผู้ชมครับโหหัวจิตหัวใจคนชาตินี้นี่มันยังไงกันก็ไม่รู้แหละท่านผู้ชมครับคือแพ้ชาติไหนก็แพ้ได้ขอให้แพ้ทั้งหมดก็ได้แต่ขอให้ชนะไทยโอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าเขมรเนี่ยนะครับเคยเอาชนะไทยเรามาได้แล้วนะครับในศึกของซีเกมท่านผู้ชม จนเกิดวาทะแล้วครับที่โลกไม่เคยลืมแฟนวอลเลย์บอลไทยไม่ลืมครับกับคำที่พูดว่า Thailand Go Home นะครับท่านผู้ชมครับเขมรเองตั้งหน้าตั้งตารอนะครับที่จะมาเล่นในศึกของซีวีลีกนะเพราะว่าเขาก็ qualify ได้เข้ามาเล่นก็ถือว่าเขาเองนี่มีความตั้งใจคืออยากจะมาเจอกับไทยเลยท่านผู้ชมสำหรับเขมรนะครับ ถ้าไปดูจากคอมเมนต์เขมรเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ไม่ได้พูดถึงอินโดเลยนะครับคอมเมนต์เขมรนะฮะออกมาบอกว่า เราจะล้มไทยให้ได้นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในรายการซีวีลีกบางคอมเมนต์บอกว่าไม่สนอันดับขอแค่ชนะไทยก็ลามไปเลยท่านผู้ชมตอนนี้เองเนี่ยไปพูดถึงปราสาทเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชนะไทยถือว่าปราสาทนั้นเป็นของเราโอ้โหก็ต้องบอกว่าเดือดดาลนะฮะสำหรับคอมเมนต์เขมรนะครับไม่ได้พูดถึงอินโดแล้วครับข้ามช็อตมาในวันที่13เลยครับมาพูดถึงไทยครับจะเจอกันกับไทยช่วงเวลาบ่าย3สำหรับไทยกับเขมรในวันที่13นะฮะท่านผู้ชมครับงานนี้เองเนี่ยจับตากันให้ดีๆแล้วครับว่าศึกของซีวีลีกเนี่ยจะจบยังไงและผมก็เชื่อว่าเขมรนะครับตกชั้นแน่นอน <laughs> ในปีนี้นะครับขึ้นมาปีแรกนะครับปีต่อไปตกชั้นแน่นอนครับเขมรฮะ เดี๋ยวไปดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับไทยของเราจ่าฝูงอันดับ1ครับแข่ง2เกมชนะทั้ง2เกมนะครับนะฮะตอนนี้มี6คะแนนอันดับ2เป็นฟิลิปปินส์นะฮะท่านผู้ชมครับแข่ง2ครับชนะ1แพ้1ครับอันดับ3เวียดนามครับแข่ง2ชนะ1แพ้1เช่นกันอินโดนีเซียเนี่ยยังไม่ได้แข่งนะครับจะแข่งกันวันพรุ่งนี้กับกัมพูชาซึ่งตอนนี้กัมพูชาหลังบ๊วยของตารางคะแนนท่านผู้ชมครับนี่คือตารางคะแนนนะฮะท่านผู้ชม ให้กำลังใจนะครับหนุ่มไทยของเราต่อไปนะครับในการสร้างผลงานที่ดีนะครับเพราะว่าเล่นกัน2รอบนะรอบแรกเล่นกันที่ฟิลิปปินส์ ในการคว้าแชมป์นี่ก็ถือว่าเป็นแต้มที่สำคัญในการเก็บสะสมคะแนนนะครับก่อนที่จะไปเล่นในรอบที่2ที่อินโดนีเซียก็ถือว่าในศึกของซีวีลีกปีนี้ก็มันเหมือนเดิมนะผู้ชม EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไฮไลท์แล้วก็คอมเมนต์ของเขมรบางส่วนไม่อยากอ่านเยอะนะครับอ่านไปก็กระดากปากมากคอมเมนต์เขมรเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ไหวจริงๆกับทัศนคติแล้วก็วิธีคิดของพวกเขานะท่านผู้ชมครับอ่านไปก็เหมือนจะยุยงกันส่งเสริมกันเอาไม่อยากจะอ่านดีกว่านะฮะอ่านแล้วมันโอ้ขี้เดียดนะฮะท่านผู้ชมครับ EP นี้ขอบคุณท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ